เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Murad อันดับหนึ่งประเทศนะครับ ชื่อว่าชื่อเต้ยไงนั่นเองนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาจะถนัด Murad ในตำแหน่งป่ามากๆเลยนะครับผม ต่างจากคนที่แล้วนะครับ คนที่มาออกคลิปผมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะถนัดตำแหน่ง off เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็จะมาให้ดูการเดินเกมของตำแหน่งป่าบ้างนะครับผมสองตำแหน่งนี้เนี่ยมันเดินเกมไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่งป่าก็จะเดินได้เยอะกว่าตำแหน่ง off นะครับ แต่เสียที่ว่ามันไม่มี flicker นะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Murad ไปทั้งหมด ห้าพันหกร้อยหนึ่ง เกมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสอง เกมอัตราชนะ หกสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น rune item พลังแฝงที่เขาใช้ในเกมนี้นะครับ มาดูที่ rune ก่อนเลยนะ สีแดงนะครับจะมี Awake สอง เม็ดนะครับผม Onslaught แปด เม็ดนะครับ มาดูที่สีม่วงนะครับ เป็น Spirit สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ Dragon Claw นะครับผม สิบ เม็ดเหมือนกันนะ พลังแฝงก็จะเป็น Curse of Death นั่นเองนะครับ เซตไอเทมตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งตัวของ Spear Longinus เนี่ยเขาก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็น Murad Soul Reaver นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ rune item พลังแฝงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับผม ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเอาละครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ rune item พลังแฝงเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นบอกต้นคลิปแทนละกันนะครับ ทุกคนจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็ขึ้นให้แต่ rune นะพลังแฝงอะไรอย่างเงี้ยไอเทมก็ให้ดูในเกมนะแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่ละ ทุกคนก็จะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆอ่ะ คุณสมมุติคุณจะเล่น Murad ใช่ไหมคุณแค่กดไปที่สมรภูมินะครับเซตไอเทม top serv เนี่ยมันก็จะมีมาให้ใช้เลยนะครับ ทั้ง rune item พลังแฝงนะครับผมครบเซตนะ แต่เซตไอเทมที่ผมขึ้นให้ในช่วงต้นคลิปเนี่ยบางเกม top serv เขาก็จะออกไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจอฮีโร่อะไรต้องออกของแก้ทางยังไงนะครับอ่าอย่างเช่นเจอ mage เยอะอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นออกทอยนะครับผมออกไอเทมชิ้นนี้ก่อนไอเทมชิ้นนี้หลังอะไรประมาณนี้นะครับ คนดูก็ ดูเป็นแนวทางนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ใครที่กำลังหัดเล่นตัวของ Murad ป่าเนี่ยก็สามารถศึกษาจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นคลิปซีซั่นปัจจุบันเลยนะครับผม การันตีโดย Murad อันดับหนึ่งคนที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าคนชื่อเต้ยเนี่ยเขาเล่น Murad ตำแหน่งป่าเก่งมากนะครับ สองคนนี้เขาก็จะสลับกันที่หนึ่งนะ แบบสัปดาห์นี้คนนู้นขึ้นที่หนึ่ง สัปดาห์นี้ก็เป็นคนนี้ขึ้นที่หนึ่งนะครับผม ถนัดกันแบบคนละสายไง อันนี้จะขึ้นมาเวท buff แดงนะครับเนี่ย เอายังไงครับ มีการกักพันนิดนะครับ เราลาดมาได้นะครับผม แสดงว่า buff แดงโดนเวทนะ นั่นไง แต่ก็ยังดีครับที่เวทคืนมาได้นะครับ อ่าแล้วซานิสเข้าไปสับแล้วนะครับผม แล้วแบบนี้เรียบร้อยครับ first blood แล้ว object มังกรพอดีนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เอาละลงไปเติมข้างล่างแล้วครับ ข้างล่างคนเยอะกว่าด้วยนะ อารัมยังไม่สี่ด้วยนะ เก็บ stack ไปเข้าไปป่าแล้วผมแล้วเก็บอารัมมาได้หนึ่งตัว ลิเลียตายนะครับ นี่ยังไงครับ ซานิส เรียบร้อย เอ้าเราเจอโจ๊กเกอร์ กลับเงามาเจอโจ๊กเกอร์นะครับ โหรอดไหม ผมไม่รอดนะครับ แต่เรียวมาก็เก็บมาได้นะ ตรงนี้ก็เกิดมาวน timing ใหม่นะครับ แต่ตรงมังกรเนี่ยเขายังแย่งกันอยู่เลยนะ แล้วทีมตัวเองมีแค่สามคนนะครับ สาม วี เอส ห้า ยังไงครับลิเลียเก็บซานิสมาได้ แต่โดยที่ว่าจำนวนอีกทีมเขาเยอะกว่านะครับ โดนไล่ละ ทางนี้ก็เลือกมาเปิด Object Dark นะครับ โหแล้วตายไปสามเลยนะทีม Murad ก็แลกมาสองตัวนะครับ Murad ก็จะเข้าไปเวท buff แดงคนเดียวเลยนะครับ เห็นว่าซานิสตายแล้ว แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ซานิสเขาจะมาหรือเปล่า โอเกมนี้ก็ถือว่ามันอยู่นะครับ ต้นเกมนี่ trade กันไป trade กันมานะครับ คนละ object นะ ตรงนี้เขาก็ฟาร์มป่ากัน chill เลยนะครับ offlane กับป่า ต้นเกมเนี่ยตัวของ Murad damage ยังไม่ค่อยแรงนะครับ แต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยมีของสัก สองสามชิ้นเนี่ยเริ่มแรงแล้วนะครับผม มี spear โอนี้ดาบแดงเนี่ยบอกเลยว่าใครโดนสับแผงหลังเนี่ยมีสะดุ้งนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ชิวๆเพิ่งสี่นาทีเอง Murad ก็จะเน้น up ไปที่ skill หนึ่งนะครับผม ปรับมาให้ skill หนึ่งเนี่ยเก็บ stack ได้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ patch แบบเก่าๆเลยอะ่ะ กว่าจะได้แต่ละ stack นี้ต้องตีเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วซานิสยังไงครับผม นี้เห็นว่า Murad มานะเขาเลยวิ่งหนีนะ เหมือนว่าจะขึ้นไปทำบนนะครับ สี่นาทีแล้วด้วย ถ้าไม่มีใครมากันป้อมแตกนะครับ โอ้โห แล้วแพนด้า ครึ่งหลอดแล้ว เวฟเข้าด้วยนะครับ นี่ไงลักป้อม ลักป้อมไม่กลับบ้านนะครับ เจอ Murad แดดไปทีนึง ได้ป้อมบนแบบง่ายๆเลยเนี่ย อ่าแล้วตรงกลางครับซานิสซานิสหลอยป้อมนะ แล้วก็แดดเคลียร์ไปครับ อ่าโอ้โห ก็คือร่างเงาเนี่ยอยู่ไกลมากนะครับ ช็อตเมื่อกี้นี่เกือบครึ่ง map นะครับ กดทีนึงซานิสงงนะว่าว้าไปไหน โอ้แล้วข้างบนนะเรียวม้าดันยาวเลยนะครับ กลับมาฟาร์มครับผม สกอร์สูสีอยู่นะสิบต่อสิบ อ่าแล้วเหมือนว่าข้างบนนะครับแพนด้าตัวเดียวนะ เดี๋ยวมาเรียกแล้วนะบอกว่าขอสักคิวก่อนกลับบ้านได้ไหม ยังไงครับแพนด้า เหมือนว่าเขาจะรู้นะ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการบวกนะครับก็ต่างคนต่างหาเงินนะ อันนี้ก็ต้องเล่นล่างแล้วนะครับ วิ่งมาทำมิ่งล่างเนาะ โอ้โหแล้วแวนตายเลยไง ได้บัฟแดงแล้วนะครับ เพื่อนเอาให้นะสองตัว มาแล้วคิกซี่ หมด skill แล้วหรือยัง เข้าไปสองที แดดไปเรียบร้อยครับคาป้อม แมนบอกสวย แจ่มเลยนะ ซานิดคนเดียวนะซานิด แล้วอันตีหลบสับซานิดนะครับเรียบร้อยครับ ตายหน้ามังกรเลยนะ คือป่าอีกฝั่งเนี่ยเขาจะเข้าเขาก็เข้าเลยนะแบบไม่สนใจอะ่ะ ไม่สนว่าจะมีใครมาซ้อนหรือเปล่านะอีกฝั่งเขาจะมีกี่คนเห็นแบบเลือดน้อยก็โดดเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยป่าก็จะเล่นตาม timing ฟาร์มนะครับถ้าสมมุติไปฟาร์มบนบนทำได้เขาก็จะไปเล่นนะครับผม ก็คิดเยอะกว่าตำแหน่งอื่นนะเพราะว่า มันก็ต้องเดินเกมนะครับ เอา object อะไรอย่างนี้นะ เหมือนว่าจะมาเล่นด้านล่างนะครับข้างล่างอยู่กันสี่คนเลย อ่าแล้วซานิสโผล่มาในพุ่มนะครับแดดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ โหยังดีนะที่ไม่โดนอารัมจับ และคิวที่สองได้มาครับผม นี่ต้องกลับไปรีแล้วนะครับ สกอร์เริ่มห่างแบบนี้ของ Murad จะเกิดเอานะครับเนี่ย น่าจะเล่นตรงกลางนะครับ ตรงกลาง wave เข้าด้วย อ้าวแล้วแพนด้าเข้ามาคนเดียวแบบนี้เรียบร้อยครับผม dash สองทีพอ Murad บอก ตอนไม่ได้ fight เนี่ยเขาก็จะ dash skill หนึ่งเก็บไว้นะครับ มันจะได้สอง stack นะ พอสไลด์รอบที่สองเนี่ยมันก็จะ ulti ได้พอดีนะครับ แพนด้าตายไปน่าจะมาเปิด object นะครับ ไม่น่ามีปัญหานะ object ตัวนี้ เพื่อนอยู่ละแวกเดียวกันหมดเลย ป่ากับ mage ก็โซนให้นะครับ ผมว่าอีกฝั่งเขาก็ไม่กล้าเข้ามาแยกหรอกนะ buff ฟ้าขึ้นนะครับ เอาแล้วลัมเบอร์ flick ไปตบโจ๊กมาให้นะครับ เมื่อกี้เหมือนว่าโจ๊กจะเสีย flick แล้วนะ เอาล่ะทีนี้ นี่ยังไม่ได้ Oni Arm นะครับ นี่เพิ่งได้ spear ชิ้นเดียวเองนะ เอาแล้วคิกซี่เรียบร้อยครับผม ตายไปหนึ่งตัวยังไงโจ๊กเกอร์ อุ้ย อ่ายังมี skill สองอยู่นะครับ skill สองเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะ อ้าวแล้วซานิสดักอยู่ รู้นะครับ โซโล่เลยไปช็อตนี้ เรียบร้อยครับผม dash แรงมากนะ มาแล้วครับ Oni Arm ชิ้นที่สองนะครับ กลับไปรีก่อนนะ ก็ใกล้เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับตอนนี้ น่าจะเล่นกลางนะครับ wave เข้าหนึ่ง wave แล้วเล็งไปที่อารามครับผม เฮ้ย ละลายเลยนะครับ จากเลือดเต็มหลอด นี่ขนาดยังไม่ได้ดาบแดงนะครับ เพิ่งมีของ damage แค่สองชิ้นเองนะ เอาละแพนด้า ยังไงครับแพนด้าคนเดียว solo queue ไหม เกือบตายนะครับ ไม่อยากคิดสภาพตอนได้ดาบแดงเลยนะทุกคน เคลียร์บนเสร็จแล้วก็เดินมาเล่นที่เลนกลางนะครับ แล้วเหมือนใน minimap เนี่ยซานิสจะเข้าคนเดียวเลยนะครับ แผงหลังก็โดนล้วงสิครับแบบนี้ dash ทีเดียวคิกซี่ตายเลยนะครับ ใจเกินร้อยมากนะซานิสอีกฝั่ง นี่ขนาดไม่มี roam นะครับ และประเด็นคือเข้าไปสับเขาเนี่ย ตัวเองก็ตายเองนะครับ ไม่ได้แลกอะไรเลยนะ สิบนาทีฆ่าไปแปดตัวแล้วนะครับ wave เข้าเลนกลางหนึ่ง wave นะครับผม ยังไงครับ เข้าไปสับเรียบร้อยครับ ตายเลย ไม่มี skill สองเท่ากับตายนะครับโจ๊กเกอร์ สับต่อไหม โอ้โห สิบ kill แล้วครับผม ขึ้นแหลกได้หรือเปล่าครับ นี่ไง นี่ไง เอาเพจัด ช็อตนี้เอาเพจัดนะครับ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบไม่ได้นะเนี่ย รถถังเลือดไม่มีนะครับ โจ๊กเกอร์ก็จะเกิดแล้วด้วย กลับไปรีนะครับ มีการพิมพ์มาจากซานิสนะครับ แบกไม่ไหวนะ โจ๊กไก่เกิน โอ้โห โอ้ แล้วตัวเองตายไปกี่ตัวเนี่ย ผมมองไม่ทันนะ ตายไปเจ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้ หกหรือเจ็ดเนี่ยแหละ โอ้แบบนี้ไม่ไหวนะครับ โทษทีมนะ เริ่มด่ากันแล้วนะครับอีกฝั่ง ถ้าด่ากันอย่างนี้เนี่ย ผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับ ปกติที่ผมเห็นคนด่ากันเนี่ย เขาจะยืนพิมพ์มากกว่าเล่นนะครับ และซึ่งตรงนี้เนี่ย มันทำให้เกมเปลี่ยนนะครับ ดาบแดงมาแล้วครับผม โอ้โห แล้วคือเปิดกันยับเลยนะครับ ตอนนี้บอกทีมแจกแบกไม่ไหวนะ <laughs> นี่ครับสีสัน อาร์ วี นะ หลายคนน่าจะเจอสถานการณ์นี้บ่อยนะครับ แบบว่าตัวเองเล่นไม่ดีเนี่ย เราก็ไปโทษคนอื่นนะ ผมสังเกตซานิตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ คือเขาเข้าไม่สนใจใครเลยนะ แบบว่าทีมไม่มาแต่ว่าใจเกินร้อยไง เข้าคนเดียวอย่างเงี้ย ข้างบนน่าจะมีหลายคนนะครับ อารัมเดินเช็คแบบนี้ นะมีการแบบเข้าไปสอดแนมนิดนึงนะ ต้องระวังอารัมให้ดีนะครับ ผมว่าไฟนี้ถ้าเขาไฟชนะเนี่ยมีโอกาสจบได้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะถอยไปเอา dark หรือว่าจะบวกต่อนะ ถ้าฝั่งเขาจะเอาชัวร์เนี่ยก็ถอยไปเอา dark นะครับ แต่ wave กลางกับบนก็เข้านะ ก็ต้องรอดูนะว่าจะเอายังไง อ่าแล้วลีเลียนาครับเข้าไปเอาลำจับแล้วนะครับ จับเรียบร้อยแล้ว โอ้โหพี่ตายเลยนะ ซานิสมาข้างหลังมาสับลัมเบอร์ครับผม นี่ไงโดนไปหนึ่งที Murad มีเคียวนะครับ ตายยากจริงๆนะ และเรียบร้อยครับผม เหลือแค่สองคนเท่านั้นนะครับ ได้เกิดผมว่าไม่น่าได้ใช้นะเกมจบก่อน อ่าเรียบร้อยครับสามทาง จบเกมนะครับผม เกมนี้ก็จัดไปทั้งหมด สิบสาม คิวนะครับ โหดมากนะ คือบางช็อตเนี่ยเขาใกล้จะตายแต่เขาก็สวนได้นะครับ หกสิบสอง ดาวคะแนนอันดับหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูสกอร์คนเก่งกันนะครับ คนเก่งอีกฝั่ง ที่เขาโทษเพื่อนนะ นี่ครับสกอร์คนเก่ง <laughs> โอ้โห ผมละอย่างชอบเลย ดูเอาเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเดินเกมของ Murad อันดับหนึ่งในตำแหน่งป่านั่นเองนะครับสำหรับช่องทางการติดตามเนี่ยเขาก็ฝากช่อง TikTok มานะครับผมช่องนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามให้เขากันได้นะครับ ในช่องก็มีไฮไลท์ของ Murad มากมายนะครับผมโหดจริงครับผมการันตีก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยเม้นมาไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ